ลุคนี้บอกเลยนะคะ เป็นลุคกันตายสุดโปรดของปอที่เรียกว่าเป็น signature look ของ saranya C นะตอนนี้เลยก็ว่าได้ ปอกินมันเข้าไปวะ เนี่ย ตรงเนี้ยต้องเก็บไว้นะ ไม่เก็บไม่ได้นะ สวัสดีค่ะทุกคนทุกคนกลับมากับลุคแต่งหน้าของ saranya C นะคะ ตื่นเต้นมากเลยปอรู้สึกว่าปอไม่ได้ทำ how to แต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยแบบจริง ๆ จังๆอย่างเงี้ยมานานมากๆแล้วนะคะอาจจะมีทำใน vlog บ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยแต่ก็แบบนั่นแหละไม่เหมือนกันเนาะถือว่า <laughs> makeup วันนี้นะคะ เราจะมาแต่งหน้าลุคที่ตอนนี้ฮิตกันที่สุดในสาวสายฝอสาวฝรั่งนะปอเป็นคนไทยที่อยู่ต่างประเทศเนาะปอเป็นคนที่ไม่สืบข่าว หรือว่าสืบสื่อของที่อื่นเลยนอกจากฝั่งอเมริกาเท่านั้นเลยอย่างเงี้ย makeup look วันนี้ก็จะเป็นแบบแต่งหน้าสายฝอสาวอเมริกาที่กำลัง trendy อยู่ตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยที่ปอคิดว่าเออมันคืออันนี้แหละนะ <laughs> จะเป็นลุคที่แต่งกันง่ายๆนะคะ เป็น trendy ตามสาว TikTok สายฝออะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็ใช้เวลาไม่เยอะเลย และแน่นอนอยู่แล้วนะคะปอจะมาใช้ SCLUXE Holiday Brush Set ในการแต่งหน้าของลุคในวันนี้ของเรากันนะคะ เพราะนี่คือลูกรักตัวโปรดของปอ ใครยังไม่ได้ไปดูกันไปดูกันได้นะคะ มีแปรงแต่งหน้าเซตนี้เซตเดียวครบจบนะคะ มาด้วยกัน เก้า ชิ้นพร้อมกับ glass holder ด้วยนะคะ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ไม่แน่วันนี้อาจจะมีโปรโมชั่นมาบอกกันนะ มีส่วนลดมาบอกกันทุกคนต้องรอดูกันต่อไป ขั้นตอนแรกเลยค่ะ ช่วงนี้ปอจะเขียนคิ้วก่อนแต่งหน้าที่เหลือนะปกติเราจะแบบลงรองพื้นก่อนให้เขียนคิ้วถูกปะนี่จะมาเขียนคิ้วก่อนนะคะ ใช้ตัว Benefit Ka-Brow ตัวนี้นะ ใช้ สอง ตัวนี้ด้วยกันนะคะ แปรง Angle Brush จาก SCLUXE Brush Set นะ แล้วก็ Ka-Brow จาก Benefit นะคะ แปรง Angle Brush ตัวนี้บอกเลยว่าใช้ง่ายจริงๆ ปกติปอเป็นคนที่แบบเวลามี Angle Brush ทั่วไปนะปอจะไม่ชอบ angle brush ที่มันนิ่มๆอ่ะทุกคนคือแปรง angle brush เนี้ยแข็งมาก เพราะเวลาปอเขียน wing eyeliner หรือเขียนคิ้วอย่างเงี้ย การที่แปรง angle brush เรานิ่มแล้วก็หนาเกินไปอ่ะเราจะไม่ได้เส้นที่ precise จะไม่เส้นที่คมนะคะ แต่อันนี้คือแข็งและบางมากแปรงอันเนี้ยเพราะปอรู้สึกว่าการใช้อย่างเงี้ยทำให้แบบเขียนคิ้วแล้วก็เขียน eyeliner ดีสุดเอาจริงเดี๋ยวนี้เขาคิดคิ้วต้องตั้งกันนะ แต่วันนี้ปอไม่อินกับการคิ้วตั้ง เพราะปอรู้สึกว่าอยากจะคิ้วเหมือนเดิมโอเค ไปเขียนคิ้วแป๊บนึงนะมาดูกัน เราจะมาแต่งตากันก่อนเพื่อนเลยนะ มาแปลกนะวันนี้ปอจะ prime ตาด้วยตัว concealer จาก Too Faced นะคะ Born This Way Concealer ใช้เป็นแบบ base ของตาเรานิดนึงเฉยๆ แล้วก็จะเกลี่ยออกด้วยตัว Dome Brush จาก SCLUXE Beauty นะ ปอรู้สึกว่าการ prime ตาอย่างเงี้ย มันทำให้สี eyeshadow ติดทนมากขึ้น แล้วก็ติดแน่นมากขึ้น คล้ายๆลงรองพื้นที่ตาทุกคน <laughs> มันจะเรียบเนียนมากขึ้น จะเป็นการแบบเก็บคิ้วไปในตัวเห็นไหมทุกคนเอาจริงนะ การแต่งหน้าของปอตอนนี้เปรียบเทียบกับสมัยที่ปอเริ่มทำ YouTube ใหม่ๆทุกคนคือเปลี่ยนไปเยอะมากๆเลยนะเหลือเพื่อนๆสามารถเห็นได้เลยว่าเทรนด์การแต่งหน้าของสายฝอตอนนี้มันเปลี่ยนไปนะทุกคน ซึ่งมันก็คงเป็นเรื่องปกติแต่ปอแค่แบบมัน Amazing ที่จะเราเห็นกันได้ว่าแบบเออเทรนด์มันมาแล้วมันก็ไปว่ะมันเป็นการโชว์ว่าเออเราอยู่มานานแล้ว เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปทุกคนตื่นเต้นกับตัวนี้มากปอจะมาใช้ eyeshadow palette ที่ปอจัดมาเมื่อไม่นานมานี้ด้วยเงินตัวเองเลยนะคะ Makeup by Mario นะทุกคนอยากจะให้ดูข้างใน คือจริงๆมันดูเป็น palette ที่แบบไม่ได้มีอะไรน่าตื่นเต้นถูกปะแต่ปอตื่นเต้นกับเขามาก <laughs> ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน นี่คือมันมีแต่สี matte เลยทุกคนดูดิ ตัวนี้คือแบบฮิตกันมากใน TikTok นะคะ แล้วปอแบบชอบแต่งโทนนี้พอดิ้งทำไม แต่จริงๆคือมันดูแบบไม่มีอะไรพิเศษเลยนะ แต่ปอแบบชอบมาก หลายๆคนชอบมากตัวเนี้ย <laughs> สร้างเบ้าตากันนะคะ ด้วยสีนี้นะ นี่จุ่มไปด้วยตัว flat blending brush จาก SCLUXE Brush Set นะ นี่เป็นลุคแบบ inspired by Kim Kardashian อะไรอย่างเงี้ยเป็นสีโทนน้ำตาลที่แบบได้ ทุกคนตอนนี้ที่ซิดนีย์แบบฝนตกมาแบบจะเป็นเดือนแล้วอ่ะ เออคือแบบอากาศหดหู่มาก งงเหมือนกันปอนึกว่าซิดนีย์แบบไม่ได้เคยฝนตกขนาดนี้เลยนะ แต่คือปีนี้แบบฝนตกแบบงงอ่ะ ที่ซิดนีย์นะตั้งแต่สองปีที่แล้วนะคะ summer แต่ละปีนี่คือแบบโดนอะไรเข้าเยอะเลยอย่างปีแรกก็แบบไฟป่าปีที่สองก็โควิดนู่นนี่แบบเยอะมากอ่ะ นี่มาก็ฝนตกอีกฝนตกแบบไม่เคยตกขนาดนี้มาก่อนเลย หรืออาจจะเป็นเพราะว่าโลกร้อนหรือเปล่าไม่แน่ใจ ก็จะเกลี่ยไปที่ทั่วเปลือกตาด้วยนิดนึงนะ เป็นการเซตทุกอย่าง นี่ได้มาปันนี้สีเดิม และก็จะมาใช้สีนี้นะคะ กับแปรงตัวเดิมค่ะปอเป็นคนที่แต่งหน้าแล้วแบบใช้แปรงเดิมๆตลอดกับสีนี้นะ มาคัดเบ้าเพิ่มเติม จะเป็นแบบ light smoky eye อะไรอย่างนี้นิดนึงนะคะ มาเพิ่มความ warm ให้กับตา ดูแบบ simple มากทุกคนจริงๆลุคเนี้ย simple สุดๆ แต่เป็นแบบดูน้อยแต่มีอะไรมีแพงอะเนาะ แล้วปอจะใช้แปรงตัวเดิมเนี่ยนะ จุ่มกับ eyeshadow shimmer สีน้ำตาลนะคะ ทาทั่วเปลือกตา ดูความ shimmer ตัวนี้ สวยมาก แปรงตัวเดียวใช้แม่ทุกสี ดูความ shimmer ตัวนี้ทุกคน สวยมาก ชอบมาก แล้วปอจะใช้ตัว flat eyeshadow brush นะคะ มาใช้กับสีเนื้อ matte มาไฮไลท์ที่หัวคิ้วกัน สีเนื้อ matte อะไรก็ได้เพื่อนๆมีปอชอบเป็นสีเนื้อแบบเนื้อโทนเหลืองๆนิดนึงอะเห็นปะมันจะมีความแบบปึ้งมากเห็นไหมเออคิดถึงการแบบมานั่งแต่งหน้าอย่างนี้เหมือนกันนะ คิดถึงกันไหมทุกคนคิดถึงปอกันบ้างไหมที่แบบมานั่งแต่งหน้าอย่างนี้ <laughs> blend เขาออกหน่อยด้วยตัว blending brush นะคะ blending brush เปล่าๆนี่แหละ อ่ะ แค่นี้ก็เสร็จแหละ และแน่นอนอยู่แล้วนะคะ ปอจะต้องมาเขียน wing eyeliner กันนะคะ เราจะมาใช้ SCLUXE Perfect Eyeliner Stamp นี่เองนะคะ ปอจะมาใช้สีน้ำตาลวันนี้นะ ขนาด สิบมิลลิเมตร นะคะ เพราะว่าสายฝอเลยอยากได้แบบ wing ใหญ่ๆนิดนึงอะไรอย่างนี้นะ เราก็จะมา stamp กันเลยค่ะ มาเขียน wing eyeliner เลยแบบง่ายๆยิบแต้มไปเลยง่ายๆอีกหนึ่งข้าง รวดเร็ว แล้วปอก็จะ connect ตัว wing เขาด้วยกันนะคะ ได้แล้วนะคะ wing ของเรานะเดี๋ยวปอจะไปติดขนตาแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวมาดูกันไปติดขนตามาแล้วนะคะทุกคนเอาจริงป่ะตอนนี้ปอรู้สึกได้เลยนะว่าปอหาขนตาที่แบบตรงใจที่แบบชอบสุดๆๆเงี้ยไม่ได้ทุกคนไม่รู้ทำไมหรือว่าสไตล์ปอเปลี่ยนก็ไม่แน่ใจนะคะปอรู้สึกว่าขนตาที่แบบปอมีตอนนี้คือแบบปอไม่ชอบปอเปลี่ยนใจไม่ชอบไปแล้วอะไรเงี้ยสมัยก่อนคือแบบเป็น feel แบบขนตายิ่งใหญ่เท่าไหร่ยิ่งดีอย่างงี้ถูกป่ะแต่ตอนนี้มันแบบ ไม่ใช่แนวนั้นแล้วอะเออมันเป็นแบบเหมือนสไตล์ปอเปลี่ยนแล้วปอรู้สึกว่าตอนนี้ขนตาที่แบบสไตล์ที่ปอชอบยังไม่ค่อยมีอะที่ปอชอบนะเออหรือแบบขนตาสไตล์ที่แบบเหมือนขนตาจริงแต่แบบ ดูเยอะเออรู้เหมือนกันรู้เหมือนกัน <laughs> anyways ทุกคนมีโปรโมชั่นสุดปังมาแจกนะคะทุกคนวันนี้นะคะวันที่สิบสองเดือนสิบสองใช่ไหมคะแน่นอนอยู่แล้วนะคะเราต้องมีโปรสุดปังมาเพื่อนๆกันแน่นอนและยิ่งเดือนนี้นะคะเป็นเดือนสุดท้ายของปีนี้ด้วยนะปออยากจะบอกเพื่อนๆกันนะคะตอนนี้ SCLUXE Beauty นะคะลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกรายการนะคะไม่ว่าจะเป็น SCLUXE Perfect Eyeliner Stamp สีดำหรือสีน้ำตาลหรือว่าจะเป็น SCLUXE Holiday Brush Set นะคะลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกรายการเลยนะคะสามารถสั่งซื้อได้ที่ Shopee เท่านั้นนะคะตอนนี้นะต้องไปสั่งกันแล้วนะ สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกรายการวันนี้วันเดียวเท่านั้นนะคะที่ร้าน Shopee SCLUXE Beauty ได้เลยนะคะเดี๋ยวปอจะลิงก์ร้าน Shopee ของเราไว้ให้ใต้คลิปนะส่งท้ายปีกันนะ สิบเปอร์เซ็นต์ ต้องไปดูกันส่งฟรีต่างหากแล้วก็มี item อื่นๆในร้านที่ลดอยู่ด้วยนะคะไม่ใช่แค่สอง item นี้เท่านั้นนะคะไปดูกันก่อนนะใน Shopee SCLUXE Beauty นะลง primer จะมาใช้ตัวนี้นะคะ Charlotte Tilbury Hollywood Flawless Filter นะคะปอชอบตัวนี้มากมันทำให้หน้าเราแบบวิ้งสวยมากเลยอะ ช่วงนี้ปอรู้สึกว่าปอพูดจาติดอ่างไงไม่รู้ว่าเหมือนเป็นคนแบบพูดไม่ค่อยเจอไม่ค่อยเจอมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยเจอแต่อยู่กับหมาอยู่กับบ้านเลยเป็นคนพูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ <laughs> เป็นคนปกติปอเป็นคนพูดไม่รู้เรื่องอยู่แล้วใช่ปะแล้วยิ่งแบบไม่ได้พูดภาษาไทยแล้วก็อยู่แต่กับหมาอีกไม่ได้เจอคนอีกยิ่งพูดไม่รู้เรื่องเข้าไปใหญ่นะทุกคน <laughs> แอบเป็นห่วงตัวเองนิดนึงเหมือนกันนะคะจะมาใช้กับตัว flat top brush ตัวนี้จาก SCLUXE Beauty Brush Set เกลี่ยไปเลยค่ะ อืมตัวนี้ชอบมากแต่ปอไม่รู้ที่ไทยซื้อที่ไหนนะแต่ถ้าเกิดคนไหนเป็นคนหน้าเงาหน้ามันนะแล้วอยู่อากาศเมืองไทยเพราะว่าตัวนี้อาจจะไม่รอดค่ะเพราะเห็นปะมันทำให้หน้าเรามันมันทำให้หน้าเราดูมันดูเงาทุกคน มันจะได้ถ้าเกิดว่าอากาศไม่ใช่แบบเมืองไทยอะ <laughs> foundation ที่จะมาใช้กันวันนี้นะคะเป็นตัวโปรดตัวใหม่ที่ปอเพิ่งค้นพบเลยนะคะคือแบบใช้รอบแรกแล้วแบบเฮ้ยชอบมากมันอาจจะขาวสำหรับผิวปอตอนนี้นิดนึงแต่คือแบบคุณภาพเกือบได้มากนั่นคือตัวนี้นะคะ Laura Mercier Flawless Lumiere Radiance Perfecting Foundation นี่เองนะคะคือมันดีมากมันบางมันเบาแต่แบบ มันติดทนดีอะเออปอไม่คิดว่าปอจะชอบแต่ปอชอบมากเลยอันนี้คือสี Macadamia นะคะ สอง ดับเบิลยู หนึ่ง เป็นสีเดียวกับที่ปอชอบใช้ Double Wear ของเขานะแต่คือ Double Wear ตอนนี้ปอแบบเลิกใช้ไปเลยเพราะตอนรู้สึกว่าอย่างที่บอกว่าสไตล์การแต่งหน้าของปอเปลี่ยนไปมากเปรียบเทียบกับสมัยตอนนู้นใช่ไหมคะอันนั้นคือแบบสำหรับปอมันหนาไปแล้วเนาะแต่ตัวนี้คือแบบ เฮ้ยได้ ขยับนิดนึง จะบีบที่หน้าเลยแล้วกันนะ ดีปะ เกลี่ยออกด้วยฟองน้ำนะคะ ไม่รู้ดิปอรู้สึกว่าเขาแบบเป็นผิวๆดีอะทุกคน แต่แบบมันคุมมันได้ดีแล้วแบบ ปกปิดดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบไม่รู้ดิ เออปอชอบอะคือแบบปอไม่ได้ใช้เยอะเลยเลยอยากได้ความเป็นผิวๆเนาะก็อย่างที่บอกไม่ต้องใช้เยอะ แต่เห็นปะขาว <laughs> ตอนนี้ก็มีสิวแห้งๆนิดนึงนะ มันแบบต้องลงก็ได้เอาเป็นแบบผิวๆถูกไหม หน้าขาว <laughs> หน้าขาวมาก ลง contour นะคะ Too Faced Born This Way Concealer มา contour จะมาใช้กับตัว SCLUXE Flat Top Brush ตัวนี้จากตัว SCLUXE Brush Set เหมือนเดิมนะ อย่างที่บอกไปนะคะ ตัวนี้ลดราคาอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ราคาเซตนี้ตอนแรกอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทใช่ไหมคะ ลด สิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะเหลือประมาณ แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ คือได้ทั้งแปรง แปด ชิ้น แล้วก็แก้วนี้ไปด้วยนะ ใช้ได้ holder ไปด้วยนะคะ คุ้มมากๆ จะต้องไปดูกันใน Shopee นะ แล้วก็สวยมากดูสิ โอ้ย ดูดิ ดูที่ตั้งสวย ปอจะวาง contour สูงนิดนึงเห็นไหม เป็นการลิฟต์หน้าขึ้นมาหน่อย แล้วก็ที่คางด้วยนะ เป็นไงล่ะ เนียนกริบ เนียนค่ะ แล้วก็มีความหน้าลิฟต์ขึ้นมา คอนซีลเลอร์ใต้ตานะคะ จะไม่ใช้เยอะแบบเหมือนแต่ก่อนกันแล้วนะ เราจะมาใช้กันแค่ตึ๊กตรงนี้นิดนึงใช่ไหม เราจะเป็นการ เก็บตรงนี้ ของเรา เห็นไหม yes ไม่ต้องเยอะนะคะ เคยใช้เยอะกว่านี้ไม่ใช้เยอะแล้วนะ แต่คือคอนซีลเลอร์ตัวนี้มัน full coverage เลยแหละนี่ของเราค่ะ เห็นไหม เก็บอย่างนี้นะ แล้วก็เกลี่ยออกค่ะ จะมีความกริบมาก จะมีความแบบโฟกัสตรงหางตานี้นะทุกคน ให้มีความแบบเห็นปะ เนี่ย ตรงเนี้ยต้องเก็บไว้นะ เออ ต้องเก็บไว้นะ ไม่เก็บไม่ได้นะ ห้ามละเลยนะคะ นี่มันต้องมีค่ะ กริบไหมล่ะ กริบไหมล่ะ นี่ค่ะ แต่งง่ายทุกคนลุคนี้แต่งง่ายจริง ปอใช้แปรงตัวเนี้ย นี่คือตัว sample ที่ปอทำมาค่ะ เป็นแปรงตัวนี้ใช่ป่ะ แล้วทุกคนถามกันเข้ามาเยอะมากๆแบบ ตั้งแต่วิดีโอ Kat Von D รีวิว Foundation Kat Von D อะทุกคน ทุกคนถามกันเยอะมากว่าแปรงตัวนี้คืออะไรนะคะ สรุปคือ Final ได้ออกมา เป็นแบบนี้นะคะทุกคน ดูความแตกต่างสวยไหมล่ะ โลโก้นี้คือเป็นแบบแค่ปริ้นอะไม่สวยดูดิ อันนี้คือโลโก้คือ engrave ลงไปเลยนะ คือแบบอยู่ในเนื้อเลย แล้วสีคือแบบ สวยมาก นี่คือ process ที่กว่าจะได้มาเป็นอย่างนี้นะ SCLUXE Brush Set ค่ะ บอกแล้วว่าทุ่มเทตลอด กับทุก product ใช้เวลาเป็นปีทุก product บางครั้งปอก็เบื่อตัวเองนะว่าการที่แบบ เรื่องมากเกินไปหรือเปล่า เรื่องมากจนแบบบริษัทมึงจะเป็นยังไง <laughs> แบบมันควรจะโตกว่านี้ไหมคะควรจะแบบเอา product ยิ่งกว่านี้ไหมคะ แบบอย่าเรื่องมากขนาดนี้ได้ไหม ทุกคนเอาแล้วขอนิดนึงทุกคนปอซื้อตัวนี้มายังไม่เคยใช้เลยนี่หว่าปอซื้อตัว cream blush ตัวนี้ไม่เคยใช้เลยจะใช้ดีป่ะ ใช้เลยก็ได้ cream blush ของ Rihanna นะคะ สี Petal Popping ใช้กับแปรงนอกเรื่องนิดนึงของ Rare Beauty อ้า อุตส่าห์พังไหมเนี่ย อุตส่าห์แต่งมาสวยแล้วว่าทุกคนปอไม่น่าใช้เลยปอรู้สึกแบบเมื่อกี้มันก็ดีของมันอยู่แล้วเนอะ น่าจะลงแค่แบบ cream blush ปกติ ลงแป้งนะคะ ตัวที่ปอชอบคือ Hourglass Veil Translucent Powder จะใช้กับตัวนี้นะคะ SCLUXE Powder Brush นะ ตัวนี้คือใหญ่มากดูดิ นั่นแหละเออที่ปอจะบอกคือบางครั้งปอคิดนะแบบเรื่องมากจนแบบบางครั้งใช้เวลานานเกินไปกับ product product มึงอะจนแบบ มันควรที่จะออกได้แล้ว แต่ปอก็ยังนั่งเรื่องมากอยู่ที่แบบยังไม่สุดยังไม่สุดเลยอย่างเงี้ย ซึ่งปอว่ามันก็คือเรื่องที่ดีใช่ไหมคะ แต่มันก็ยังมีทางที่ไม่ดีอยู่เพราะว่าเอาแล้วบริษัทจะแบบจะต้องออกของแล้วอะแล้ว <laughs> อยู่ยังไม่อยู่ยังไม่สุดสักทีอะแล้วเมื่อไหร่จะได้ออกอะนึกออกปะเออก็ต้องแบบมี balance นิดนึงนะคะ ไม่ใช่จะเป็นแบบ แต่เราก็อยากจะให้ลูกค้า SCLUXE ให้เพื่อนๆให้ได้แบบสินค้าที่ดีที่สุดเนาะเพื่อนๆเหมือนไม่ใช่แค่ลูกค้าปอเพื่อนๆโตกับปอมาอยู่กับปอมาไม่ว่าจะเป็นยังไงอะไรยังไงอะ ถ้าเกิดไม่ให้ที่ดีที่สุดก็ไม่ได้ปอก็รู้สึกไม่ดีถูกปะคือแบบจะต้องให้ที่ดีที่สุด สัญญาว่าแบบสินค้าแต่ละตัวที่ทำออกมาคือปอคิดว่า พยายามทำให้ดีที่สุดจริงๆแล้วขอลงแบบอายแชโดว์ใต้ตาสีเดิมๆนิดนึงที่ใช้เมื่อกี้นี้เพราะตรงนี้เพิ่งแต่งตาไปใช่ไหมทุกคนขนตาปอ ขนตาปอพัง วอลแวร์ขนตามากวันเนี้ยปอเจอมาสคาร่าที่ถูกชะตากับปอแล้วตัวนี้คือแบบถือว่าดีที่สุดแล้วสำหรับขนตาปอแต่ถามว่ามันยาวอย่างที่ปอตั้งใจไหมก็ยังเนาะแต่นั่นแหละมันคือตัวนี้ทุกคน มันคือตัว Heroine Make Long and Curl Mascara นะคะ ของญี่ปุ่นมั้งรู้สึกตัวเนี้ย ตัวนี้รู้สึกจะเป็นมาสคาร่าญี่ปุ่นนะคะนี่ คือมันทำให้ขนตาเวลาปอดัดขนตาใช่ไหมคะ มันทำให้ขนตาปองอนนะ เออคือแบบมันทำให้งอนอยู่อะปกติ สมมติดัดขนตาแล้วใช่ปะแล้วปอปัดมาสคาร่าอย่างเงี้ยลอนขนตาปอจะตก แต่อันนี้คือแบบมันเฮ้ยมันอยู่ ก็โอเคนะคะ ชอบ ปออยากจะแบบมันให้มันมีคนแบบต่อขนตาทุกคน ไม่ใช่ต่อขนตาแบบ ทำยังไงก็ได้ให้ขนตายาวกว่านี้ ปอลอง lash serum ทุกอย่างมาหมดแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้สำหรับ saranya ลุคนี้แต่งแบบไปปีใหม่อะไรอย่างงี้ก็ได้นะทุกคนสายฝอ ทุกคนเห็นจากพื้นหลังปอแล้วใช่ปะว่านี่คือตู้เสื้อผ้าที่ปอได้มาแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวจะมารีวิวกันแบบเต็มๆนะทุกคนในในที่สุดก็แบบ มีตู้เสื้อผ้าสักที <laughs> หลังจากเกือบพิการขาเดี้ยงไปนะทุกคนเออมาแล้วค่ะไอเคียของปออ๋อแล้วปอจะมาลง setting spray ทั่วหน้าค่ะปอชอบตัวนี้ของ Fenty มากๆใช้จะหมดแล้วดูสิ คือมันทำให้ หน้าที่แบบ ก็กินมันเข้าไปวะ หน้าที่แบบแป้งเราติดหน้าเยอะๆใช่ไหมคะแล้วพอใช้ตัวเนี้ย ทำให้ contour แล้วก็ blush ติดดีมา contour กันค่ะก็ใช้ Kat Von D Palette ตัวนี้นะตัวเดิมใช้หมดแล้วดูดิแปรงตัวนี้จาก Essilux Brush Set นะคะแปรงตัวนี้จะลง blush ก็ได้จะลงเป็น contour ก็ได้นะคะจิกสีได้ดีมาก แล้วก็จะมาใช้ blending brush จาก Essilux นะคะมา contour จมูกนะ มาค่ะดั้งมาค่ะ มาปัดแก้มกันนะคะก็จะมาใช้ Dior Blush ตัวนี้สี Pink ตัวนี้ที่ใช้บ่อยๆกับแปรงตัวนี้จาก Essilux นะตัวนี้อาจจะต้องใช้เยอะนิดนึงนะแอบเปลืองหน่อยแต่ it's okay นะ ยิ้มค่ะแล้วก็ปัดไปเลยนะ glow ฟุ้งมากดูความ glow ดิโอ้ยเห็นปะเห็นความ glow ทันทีเออตัวนี้มันแบบสวยจริงอะ <laughs> ปอไม่เป็นไรชอบใช้แปรงตัวนี้จาก Essilux อะปัดแก้มมากมันดูเล็กสำหรับแก้มใช่แต่พอปอมาใช้ปัดแก้มแล้วแบบปอชอบลุคที่เขาให้ออกมามากเลยไม่รู้เป็นไรอะมันทำให้ฟุ้งดิอะสมมติว่าปอปัดที่เหลือไปแล้วใช่ไหมคะแล้วแปรงที่เหลือเนี่ยปอจะมาปัดแบบใต้ตาอย่างนี้เลยนะ ไฮไลท์ปอจะมาใช้กับแปรงตัวเดิมไม่รู้คนปอรู้สึกว่าใช้แปรงที่แบบมันมี blush เหลืออยู่นิดนึงเงี้ยมันจะ blend ไฮไลท์กับตัว blush ที่เราลงไปแล้วได้ดีขึ้นนะเออจะใช้ตัวนี้นะคะของ แม็ก นะ นี่เห็นไหมนิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวขอที่หัวคิ้วนิดนึงนะคะที่หัวคิ้วนิดนึงนะแล้วก็จมูกด้วยนิดนึง เงียบ เงียบโอเคเสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วปากแล้วปากแล้วอ่ะปากมาแล้วเราจะมาใช้ lip liner ของ Morphe ค่ะสี Sweet Tea นะหรือมันสามารถใช้ แม็ก ใช้อะไรได้เลย แม็ก Strip Down ก็สีคล้ายอย่างนี้เนาะปอเป็นคนที่แบบเวลาทาลิปเดี๋ยวนี้ไม่ใช้ lip liner ไม่ได้เลยนะคะแล้วปอไม่ใช้ liquid matte lipstick ที่แบบ matte matte แล้วอะเออเลิกใช้แล้วอย่างนั้นอะปอรู้สึกว่าปอรับไม่ได้ปากแตก ลิป combo ที่ปอชอบทามากๆตอนนี้เลยนะคะคือ แม็ก Soft Matte Lip Cream สองสีนี้นี่เองนะทุกคนมันคือสี Stockholm กับสี Tokyo ทาด้วยกันนะคะอันนี้ปอแบบมินินะเดี๋ยวจะทาให้ดู ใช้สี Stockholm ทาไปก่อน มันจะหมดแล้วด้วยไม่ใช่อะไรดูดิมีความแบบมินิแล้วก็ยังใช้อยู่เรื่อยๆนะ ค่ะปอชอบตัวนี้ที่มันแบบมันไม่แห้งเดียแต่มันก็ไม่ได้ติดทนขนาดนั้นแต่มันไม่แห้งที่ปอชอบเนี่ยเป็นแบบเนื้อมูสมูสอะไรอย่างนี้แล้วก็จะทาตรงกลางปากด้วยสีโตเกียวนะคะ อาจจะเพิ่ม lip liner นิดหนึ่งให้มีความเข้มกว่านี้นิดนึงแต่โทนนี้คือโทนที่ทุกคนกำลังฮิตกันตอนนี้จริงๆทุกคนทั้ง blush Dior นู่นนี่สีลิปโทนนี้คือแบบฮิตกันมากสาบาน ต้องแต่งตามจริงๆประมาณนี้ก็เสร็จแล้วเห็นไหมมีความแบบ ดูความลุคนี้ทุกคน ปอไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆเห็นผมหน้าม้าใหม่ของปอหรือยังเพราะว่าปอไปตัดหน้าม้ามานะทุกคน <laughs> นั่นแหละ ก็ประมาณนี้นะคะลุคของเราเป็นลุคกันตายของปอเลยนะคะไม่ว่าอะไรยังไงก็จะแต่งลุคประมาณนี้แหละนะแล้วตอนนี้คือเป็นลุคที่ปอรู้สึกว่าสายฝอกำลังแบบฮิตแล้วก็ trendy สุดๆเลยนะแนวนี้นะปากสีอย่างนี้แก้มโทนอย่างนี้ตาอย่างนี้นะคะคือแบบ in trend สุดๆอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ปอหวังว่าทุกคนจะชอบ makeup ลุคนี้กันนะอย่าลืมนะคะทุกคนโปร สิบสอง สิบสอง ส่งท้ายปีนี้นะคะปังสุดๆเลยนะคะลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งร้าน Shopee ของเราเลยนะไปช็อปกันได้ที่ร้าน SCLUXE Beauty ใน Shopee เลยนะคะจะต้องไปดูกันตัวนี้ได้ลดแล้วคือสาวๆคนไหนที่ซื้อไปก่อนหน้านี้คือได้รับฟรีกระจกใช่ไหมคะแต่ตอนนี้ไม่ได้ฟรีกระจกแล้วนะช่วงโปรตอนนั้นคือหมดไปแล้วนะคะปอให้สำหรับเพื่อนๆที่ซื้อณระยะเวลานั้นเท่านั้นนะแต่ตอนนี้คือตัวนี้มีลด สิบเปอร์เซ็นต์ แทนนะคะ Eyeliner Stamp ก็ได้ลดนะ สิบเปอร์เซ็นต์ ต้องไปดูกันใน Shopee นะโอ้ทุกคนจะชอบ makeup ลุคนี้กันนะคะไว้เรามาเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะเดี๋ยวมาแต่งให้ดูกันอีกถ้าเกิดว่าชอบดู how to แต่งหน้ากันเหมือนเดิมนะ <laughs> ขอบคุณทุกคนที่ดูกันจนจบนะคะบ๊ายบาย